จบด้วยดี ดราม่าสายด่วน 1669 โรงพยาบาลราชบุรี นำเจ้าหน้าที่ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต จากที่กรณีนางสาวพันวินหรือน้องมีน ได้โพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียนสายด่วน 1669 โรงพยาบาลราชบุรี หลังจากเจ้าหน้าที่ที่เลียนเสียงสายหลุดตูดตูดระหว่างโทรขอความช่วยเหลือ ขอให้รถพยาบาลมารับนายพิสิทธิ์ องค์พิสิทธิ์ อายุ 53 ปี ผู้เป็นพ่อไปโรงพยาบาลเพราะหายใจไม่ออก แต่สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชบุรี จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกออนไลน์ ล่าสุด นายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิรพินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี ได้แถลงผลการตรวจสอบกรณีดังกล่าว โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะพูดเสียดสี หรือล้อเลียนแต่อย่างใด และรู้สึกเสียใจมาก ซึ่งอาจจะมีบางคำที่ญาติผู้ป่วยไม่ได้ยิน จึงเกิดความเข้าใจผิดกัน ส่วนตัวเข้าใจความรู้สึกของญาติผู้ป่วยว่า ในขณะนั้น อารมณ์เป็นห่วงพ่อคงจะร้อนใจ เมื่อได้รับฟังบางถ้อยคำจึงอาจจะทำให้ไม่สบายใจ จึงเป็นที่มาของโพสต์ดังกล่าว จากการพูดคุยเบื้องต้นกับทางญาติของผู้ป่วย เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ติดใจในส่วนของกระบวนการทำงานของโรงพยาบาล เพราะรถฉุกเฉินสามารถไปถึงปลายทางที่เกิดเหตุ โดยใช้เวลาเพียง 7 นาที ถือว่าเร็วกว่ามาตรฐานที่ระบุไว้ แต่ติดใจในตัวบุคคลที่รับสาย ซึ่งคงต้องเข้าพูดคุยทำความเข้าใจกัน ส่วนการปรับปรุงระบบการทำงานนั้น นายแพทย์พิเชียรเผยว่า ทางโรงพยาบาลมีนโยบายที่ปรับปรุง โดยเน้นย้ำเรื่องของคำพูด กับการรับโทรศัพท์ เรื่องของการบริการ รวมทั้งเรื่องของระบบสื่อสารภายในโรงพยาบาล และในด้านอื่น ๆ เพื่อให้เกิดความประทับใจกับผู้ที่มารับบริการด้วย ในวันเดียวกันนั้น ทางโรงพยาบาลราชบุรี โดยมีนายนิคมมะลิทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ นายณรงค์เห็นประเสริฐแท้ รองผู้อำนวยการคนที่2พร้อมด้วยชายที่เป็นคนรับสายด่วน 1669 มาพูดคุยและขอโทษที่วัดดอนตะโก ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยได้เข้าไปพูดคุยกับน้องมีนเป็นการส่วนตัวในรถ ซึ่งหลังจากมีการพูดคุยกันเสร็จสิ้นแล้ว ทางน้องมีนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใด อยากให้เรื่องจบแล้ว สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น น่าจะเกิดจากการผิดพลาดทางระบบสื่อสาร สายด่วน 1669 ที่ทำให้มีปัญหา น้องมีนบอกด้วยว่า อีกฝ่ายก็ชี้แจงในเรื่องที่เข้าใจผิด ที่เขารับสายไปไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เงียบไปเลย ซึ่งตอนนั้นตนพูดไปร้องไห้ไป แต่ทางฝั่งนู้นไม่ได้ยินอะไรเลย ส่วนเรื่องที่ล้อเลียน เราได้สอบถามเขา เขาบอกว่าจริงๆแล้ว เขาพูดว่าได้ยินครับ ได้ยินครับ ตามที่แถลงไป แต่ด้วยความที่เขาพูดเร็ว อาจจะทำให้ประโยคตอนท้ายนั้นหายไปหรือเปล่า ทำให้ตนไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่า ซึ่งอีกฝ่ายบอกว่า หลังจากที่เสียงมันเงียบไป มันก็มีเสียงตูดไปนิดนึง เขาเลยพูดว่าได้ยินแต่เสียงตูดตูดอะไรแบบนี้ แต่ตนไม่ได้ยินเสียงตูด ทางเขาเลยพูดว่าอาจจะเพราะเขาพูดเร็วเกินไป เลยทำให้ประโยคมันหายไปหรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีการขอโทษเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตนไม่ติดใจอะไรแล้ว ต้องการแค่มาขอโทษและมาเคลียร์กัน มาปรับความเข้าใจกัน เรื่องราวมันเป็นยังไง หลังจากที่ได้พูดคุยได้ขอโทษกันแล้ว เรื่องก็จบ และไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใด ส่วนตอนนี้ตนอยากให้จบแล้ว ตอนนี้โฟกัสที่พ่อ เพราะใกล้วันเผาแล้ว ส่วนเรื่องการส่งรถพยาบาลมารับนั้น ตนไม่ได้ติดใจแต่อย่างใด